สวัสดีค่ะ พบกับ Sweet Tarot กันนะคะ วันนี้เราก็กลับมาในการรีวิวไพ่นะคะสำหรับที่ชอบนะ วันนี้เป็น Oracle นะคะ ชื่อว่า The Botanic Whispers Deck นะคะ นี่สวยงามนะคะ เป็นไพ่กล่องเล็กๆนี่แหละค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับพืชนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันสกัดนะคะ หรือว่า essential oil จากเขานะคะ แล้วก็ด้วยความเชื่อว่าตัวพืชพันธุ์เหล่านี้นะคะ เขาก็มีจิตวิญญาณ มี spirit ของเขา มีการเดินทางของเขา มี wisdom ของเขานะคะ เราก็จะช่วยให้เราเติบโตได้นะคะ เป็นแนวทาง guidance ให้เราได้ด้วยนะคะสำหรับนี้น่าสนใจนะคะ เป็นของต่างประเทศนะคะเข้าใจว่ายังไม่มีในไทยนะคะ เพราะว่าสำรับนี้เพลินได้มาจากอเมริกานะคะ จากคุณขวัญใจจาก Divine Love Vibration นะคะ ให้เป็นของสมนาคุณพิเศษนะคะ ส่งมาจากอเมริกาเลยเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ใครดูรีวิวแล้วสนใจก็ลองติดต่อไปที่คุณขวัญได้นะคะ เผื่อคุณขวัญจะมีนำเข้านะคะอ่ะกล่องเป็นแบบนี้นะคะ ก็เล็กๆบางๆนิดนึงนะคะ หลังไพ่นะคะเป็นแบบนี้ก็ไม่มีคู่มือให้นะคะ แต่กระดาษดีทีเดียวเลยนะคะ นี่กระดาษแบบแข็งมากนะคะ ไม่แข็งเกินไปนะคะ แบบค่อนข้างทนมือ แล้วก็หลังไพ่ก็แบบเก๋ๆนะคะ ลายเขาค่อนข้างดูมีสไตล์นิดหนึ่งเนาะ แล้วอันก็จะมีการ์ดที่บอกวิธีใช้นะคะ how to use this deck กับ Daily Draw นะคะ ว่าใช้ยังไง แล้วก็ spread ที่เขาแนะนำนะคะ ก็จะเป็น spread แบบ สาม นะคะ สาม ใบ โดยจะแบ่งเป็นใบที่หนึ่งเป็น seed นะคะ ใบที่สองเป็น stem แล้วก็ใบที่สามเป็น fruit นะคะ seed ก็คือต้นตอนะคะ หรือว่ารากของปัญหา หรืออาจจะไม่ได้เป็นปัญหาก็ได้นะคะ มันเป็นต้นตอเนาะ ขึ้นอยู่กับคำถามว่าเราถามเรื่องอะไรนะคะ stem คือสิ่งที่มันจะทำให้เราเติบโตอะค่ะหรือก้าวต่อไปหรือว่าพัฒนาได้นะคะ fruit ก็จะหมายถึงผลลัพธ์ หรือมันจะเป็นอนาคตก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอย่างละเอียดนะคะ หน้าไพ่เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ กระดาษดีมากนะคะ แข็งแรงสุดๆนะคะ นี่แบบก็กรีดก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้เรียงมานะคะ เพราะว่าสับใช้ไปบ้างแล้วเนาะ มีทั้งหมด สามสิบแปด ใบนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้เขาบอกว่า อ่า thirty-eight card essential oil inspired affirmation deck นะคะ ก็จะมีคำ affirmation นะคะ แล้วก็มีคำจำกัดความอยู่ในหน้าไพ่ให้ด้วยนะคะ เขาบอกว่า written and designed by Jennifer Cooper Steadley นะคะนี่ก็คือชื่อเจ้าของสำรับนะคะ ผู้ทำ ทีนี้ขอมาดู ก่อนที่เราจะดูหน้าไพ่นะคะ อยากจะให้ดูที่มาที่ไปนิดนึงนะคะ เขาบอกว่า The Botanic Whispers Deck was born from a passion for essential oils and the plants they are derived from นะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากความหลงใหลใน essential oils นะคะ แล้วก็พืชพันธุ์ที่ของ essential oil เหล่านั้นนะคะ ที่สกัดมานะคะ Inspiration แรงบันดาลใจ and guidance คำแนะนำ on our spiritual journey นะคะ การเดินทางทางจิตวิญญาณของเรา can be found all around us and the plant world is no different นะคะ ก็เราสามารถหา spiritual journey guidance อะไรเงี้ยค่ะ ได้ทั่วไปแล้วพืชก็เช่นกันนะคะ ไม่ได้ต่างกัน เขาบอกว่าเสียงของเขานะคะ อาจจะเบากว่าอย่างอื่นนะคะ แต่ว่า message นะคะ สารของเขาเนี่ย มันก็ impactful นะคะ ก็คือมีอิทธิพลส่งอิทธิพลกับชีวิตเรามากเหมือนกันนะคะ The unique wisdom offered in this deck was discovered by looking at the history นะคะ wisdom ที่ได้จากสำรับนี้นะคะจะ unique นะคะ แล้วก็จะมาจาก history นะคะ ประวัติศาสตร์ folklore พวกนิทานพื้นบ้านตำนานนะคะ magical properties นะคะ พวกตำนานความวิเศษนะคะ เป็นเวทมนต์ต่างๆ ของพืชตัวพืชพันธุ์หรือว่า oil เหล่านั้นนะคะ cultural beliefs ก็คือพวกความเชื่อของวัฒนธรรมต่างๆนะคะ Cultural beliefs and growing patterns associated with each plant. Each of thirty-eight cards depicts a plant spirit embodied by the beautiful woman นะคะ ทั้ง สามสิบแปด ใบเนี่ยก็จะแทน spirit ของพืชนั้นนะคะ โดยจะใช้ภาพผู้หญิงสวยๆนะคะ เป็นตัวแทนของ plant spirit นะคะ Keywords inspired by the plant นะคะ keyword ของไพ่นั้นๆนะคะ ก็จะมาจากพืช as well as contrasting shadow words inspired by the plant นะคะ An affirmation designed to empower and offer guidance นะคะ ก็คือก็จะมีทั้งตัวที่เป็น shadow นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ยกตัวอย่างนี้ให้ดูก่อน อันข้างบนนะคะ ตัว jasmine นะคะ เป็น mystery sensuality angels นะคะ นี่เป็นความหมายด้านบวก ถ้าเป็น reverse หรือว่าเป็นแบบ shadow นะคะ ก็จะเป็น harsh secrets exposed นะคะ จะเป็นบรรทัดที่สอง แล้วเขาก็จะมี affirmation words นะคะหรือเป็นแล้วก็เป็นคำ guidance ให้กำลังใจเนาะเขาบอกว่า the cards are organized into four general suits นะคะ herbs flowers trees and fruit นะคะ ก็จะแบ่งเป็น สี่ สูตรนะคะ คล้ายๆ tarot เนาะ เป็น herbs นะคะ สมุนไพร flowers ดอกไม้ trees ต้นไม้ แล้วก็ fruit ผลไม้นะคะ An instruction card with suggestion on how to use this deck is included นะคะ ก็คือวิธีใช้นั่นเองอย่างนี้ But you may also develop your own unique way of using this deck and interpreting the card may be useful to on your spiritual journey นะคะ เขามีวิธีใช้ให้ก็จริง แต่ว่าเราสามารถสร้างวิธีใช้ของเราเองได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ ก็จะไม่เรียงนะคะ ใบแรก Jasmine นะคะ อืม ผู้หญิงสวยเชียว เราจะแขกๆหน่อยนะคะ Mystery Sensuality Angels นะคะ Heart Secrets Exposed นะคะ I am a sensual complex being and I celebrate the darkest parts of myself as well as the light. I see the sweet beauty in both นะคะ ก็คือยอมรับตัวเองทั้งสองภาคนะคะ ทั้งสองตัวตน ประมาณนี้นะคะ การ์ดก็จะมีทั้งแบบอ่ะชื่อดอกไม้นะคะหรือจะเป็นสมุนไพร ต้นไม้ผลไม้ ข้อความนะคะ keyword แล้วก็ shadow นะคะ บรรทัดที่สอง แล้วก็เป็น affirmation นะคะ ก็ใช้ได้ดีนะคะ ใช้ในการให้คำแนะนำ หรืออ่านพลังงาน อ่านสิ่งที่เราควรจะต้องรู้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้อ่านว่า Myrrh หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ รู้สึกจะ Myrrh นะคะ เคยเห็นน้ำมันชื่อนี้เหมือนกัน Beginning Ending Offering นะคะ Unconscious Foolish Unholy นะคะ อันนี้ถ้าเป็น Shadow Pine Lemongrass นะคะ Myrrh นี้เดี๋ยวนะคะ ภาษาไทยคือต้นอะไรไม่ไม่แน่ใจนะคะ เหมือนจะไม่มีชื่อภาษาไทยนะคะ ถ้าใครทราบก็บอกด้วยนะคะ Pine นี่คือต้นสนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดค่ะ Pine Lemongrass นะคะ ก็ตะไคร้นะคะ Neroli นะคะ ไม่รู้ภาษาไทยอะไรนะคะ Precious Royalty Delicate นะคะ Lavender ก็คือ Lavender นะคะ Lavender เป็น Serenity Femininity แล้วก็ Calm Cedarwood นะคะ อันนี้ไม่ไม่มีแปลไทยนะคะ Cedarwood ก็คือ Cedarwood เป็นมีความแบบอียิปต์อียิปต์นะคะ Wisdom Eternal Purification นะคะ Cinnamon นะคะ Cinnamon นี้อบเชยนะคะ ใช่ไหมคะ Bergamot นะคะ Bergamot ก็มะกรูดนะ Value Uplift Complexity Orange ส้ม Juniper นะคะ อันนี้ Juniper ก็เรียก Juniper นี่มั้งนะคะ อืม ต่อไปนะคะ Helichrysum นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ไปนะคะ อีลางอีลางนะคะ Beauty Attraction Rare คราวก่อนจับได้ใบนี้นะคะ มันขออ่าน affirmation ให้ฟังนะคะ What I attract to myself vibrates at the same frequency as how I see myself นะคะ I choose to see my unique beauty นะคะ เป็นการให้ชื่นชมความงามในแบบของตัวเองนะคะ ของเราคนทุกคนล้วนมีความงามนะคะ ไม่เหมือนกัน โคไพบ้านะคะ ตัวนี้เพิ่นก็มี essential oil ของตัวนี้อยู่เหมือนกัน ไม่รู้แปลไทยว่าอะไรนะคะ Sage ค่ะ เนี่ย Sage ก็คือ Sage เนาะ เป็นตัวแทนของ Immortality Strength and Salvage นะคะ Nutmeg นะคะ Nutmeg นี่ลูกจันทร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ รู้สึกจะลูกจันทร์ Conquer นะคะ Trade Fashionable โห ดูก็เปรี้ยวๆนะคะ Sandalwood เมื่อกี้ Cedarwood นะคะ นี่ Sandalwood Connection Maturity Tangerine นะคะ อืม ส้ม ส้ม Peppermint นะคะ Clarity Awareness Duality ก็เป็นหน้าปกนะคะ ของกล่องนะคะ Peppermint Mint ก็สะระแหน่นะ แต่เข้าใจว่า Peppermint กับ Mint นี่คนละ คนละอันกันนะคะ หรือว่ามันเป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกันนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ผู้รู้สามารถบอกได้นะคะ นี่ Rosemary นะคะ Remembering Virginity แล้วก็ Mind Ginger นะคะ Accelerate Passion Daring นะคะ ขิงเราก็นึกถึงความเผ็ดร้อนนะ Wintergreen นะคะ อืม Clove อืม Black Pepper พริกไทยดำนั่นเอง Clary Sage นะคะ เข้าใจว่าคนละอันกับ Sage ธรรมดานะคะ นี่เป็น Clear Vision Euphoria Cycles นะคะ Cypress Cypress นะคะ Grief Solace Transition Tea Tree นะคะ Healing Discovery Boundaries นะคะ เราก็จะนึกถึง Tree Tree ชอบได้ยินในยาแต้มสิวนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับรักษาสิวนะคะ Spruce Rose Valerian นะคะ Valerian นี้มักจะเห็นเป็นส่วนผสมของเวลาสมุนไพรที่ช่วยนอนหลับอะค่ะ อืม Feline Energy Leader Turnabout นะคะ Feline Energy ก็แมวนะคะ <laughs> Grapefruit นะคะ Frankincense นะคะ วันนี้เป็นแบบ divine เลยนะ อืม เพลินใช้ Frankincense ตอนแบบพวกทำสมาธิอะค่ะ ดีนะคะ Enlightenment Gift เนอะ Lime นะคะ มะนาวเปรี้ยวจี๊ด Patchouli อันนี้ไม่รู้แปลเป็นไทยว่าอะไรนะคะ เราก็เรียก Patchouli เหมือนกัน Geranium นะคะ ก็คือ Geranium Lemon นะคะ มะนาว Lemon กับ Lime ก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ Thyme นะคะ ก็คือใบ Thyme Courage Smoke Self Passage นะคะ โอเค ยูคาลิปตัสนะคะ ก็คือยูคาลิปตัสนั่นเองเนาะ ก็หมดแล้วนะคะทั้ง สามสิบแปด ใบ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ three card spread เนาะ This spread can offer insight into a specific question or situation นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า the seed card represents the source of the situation นะคะ or the past influence อาจจะหมายถึงอดีตก็ได้ หมายถึงต้นตอรากฐานของปัญหาของเรื่องราวนะคะ What led to the situation taking root นะคะ The stem card อันที่สองนะคะ represents the current energy of the situation นะ ก็คือเป็นสภาพปัจจุบันนะคะ เป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน What themes are currently growing at this point in time คืออะไรที่มันจะทำนำไปพัฒนาเติบโตต่อได้ หรือมันกำลังจะเป็นต่อไปนะคะ ส่วนใบที่สามจะเป็น the fruit card นะคะ represents the future outcome of the situation. What fruit will this situation bear นะคะ ก็คือเป็นอนาคตนั่นเอง คือเป็นผลของมันนะคะ Other suggestion อย่างที่บอกว่าเราสามารถ develop spread ของเราได้นะคะ หรือว่าใช้ผสมกับ spread อื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ผสม เขาบอกว่าใช้ substitute เหมือนแทนก็ได้นะคะ เป็นแทน ทาโร่แบบ traditional ก็ได้นะคะ หรือใช้เสริมรายละเอียดก็ได้ แล้วเขาบอกว่า if you use essential oils regularly นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ essential oil เป็นประจำนะคะ working with the oils of the cards you draw can add a greater sensory experience to your spiritual practice นะคะ ก็ถ้าเราใช้ essential oil เป็นประจำ แล้วก็สมมติว่าจับได้การ์ดใบไหน แล้วใช้ essential oil ตามการ์ดนั้นนะคะ มันก็จะช่วยเปิดประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ช่วยเหมือนทำให้เราเข้าใจ spiritual journey แล้วก็เป็นการฝึกฝนการเชื่อมต่อทาง spiritual ได้ช่วยให้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็สำหรับผู้สนใจนะคะ ก็ลองดูเป็นแนวทางได้ว่าถ้าชอบนะคะ ก็ลองติดต่อคุณขวัญใจไว้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นสำรับเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะรีวิวไพ่อะไรให้ชมกันอีกนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีสำรับไหนที่ชอบนะคะ ก็ลองมาแชร์กันได้ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Sweet Tarot ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ